ตัด ผมตัดตัวอ่อนไม่ต้องกลัวครับ ลูกค้าได้สวยๆแน่นอน เกือบไปแล้วเนี่ย
มันลื่นมันลื่น
ลื่นนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพรานผึ้งกรุงเทพนนท์สวัสดีพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับ ที่มีใจรักในการตีผึ้งครับ ตอนนี้ อยู่ในหมายแล้วนะครับ จะตายเอา นะครับ อู้ ร้อนนะครับดู เสื้อนี่เปียกนะครับ ความที่ร้อน โอ้ นี่รังอยู่ไหนวะ รังอยู่แถวข้างหลังผมเนี่ยแหละครับ อยู่ต้นมะขามเทศ โอ้ ร้อนจริงๆครับวันนี้ โอ้หมายนี้คาบเยอะนะฮะคาบล้างอ่ะเพราะมันเข้าไม่ได้อ่ะผมเคยมาแล้วมันเข้าไม่ได้นะครับ มัน น้ำมันท่วมน้ำมันเยอะนะเข้าไม่ได้วันนี้น้ำแห้งเข้ามาโหมีแต่รังล้างๆนะมีแต่รังใหญ่ๆทั้งนั้นเลย5 6 เอ้ย5รังได้4-5รังได้ ยอมจริงนะครับ วันนี้อากาศ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูรังกันครับผม ประชุม ตีทอยขึ้นไปแล้วนะครับผม ไอ้นี่ก็เกาะคอนเก่านะมีคนตีไปแล้วด้วยรอบแรกรอบ ตอกทอยไว้ครับ กี่ลูกไม่รู้แต่ชุมตอกไว้ 4-5 ลูก ผึ้งอยู่นี่เลยครับ ร้อนจริงๆมองก็ไม่เห็นรังแล้ว เนี่ย ถ้าจะเห็นนะคาบหัวน้ำมันมีคนตัดไปรอบหน้ารังอ่อนเลยครับแล้วก็ รังล้างอยู่ปลายนะ อันนี้น่าจะมาทำใหม่เกาะคอนเดิมเลย ย้อนแสงหน่อยนะครับ พี่น้อง โอเคครับขึ้นเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวขึ้นไปชม รังบนต้นนะครับไปเจอกันบนต้น
ร้อนที่ไหน ร้อนที่ไหน
สวัสดีบนต้นครับผมโอ้โหรัง สวยอีกแล้วนะครับผม วันนี้เจอแต่รังอารามอารามสวยๆนะฮะหมวยๆเหลืองๆอองตองอองตองนะครับผม ร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยนะฮะว่าจะหาได้นะครับ ไม่อยากจะพูดนะครับ
ลำพึงลำพึง
เปิดมุ้งนั่งมูด้วย
ข้างบนนี่ลำพึงลำพันเลย ข้างล่างนี่นัว
เดี๋ยวมาดูรังใกล้ๆกันนะมาดูรังอ่อนๆโจ๊ะๆกันนะครับผม รังโอ้โห ว้าว สงสัยกล้อง GoPro นะฮะต้องจัดแล้วมั้งเนี่ย กล้อง GoPro 360 องศา <laughs> ไม่ต้องเที่ยวหมุนกล้องอยู่นะครับ โอ้เกสรไม่มีเลย
จานโบกของนี้เลย จาน
ฮะ
โบกของนี้ดิตัวเต็มเลย
เดี๋ยวเขาตัดมันก็ออกแล้ว เดี๋ยวจะถามหาน้ำ
เนี่ยสวยอาจารย์ ให้โบกก่อนเนาะ เอาสวยๆดิ นั่นปะโถ
แน่มันค้างแหม
ไม่สวยเลยทีเนี้ย สีไม่สวยเลย
ฮะ
สีไม่สวยแล้วตัวพึ่งมัน ฝั่งนี้ไหม มา ปัดจากโน่นก็มานี่เรียบ เรียบเลย
ไล่ทั้งหมด ไล่ตัวทั้งหมด
เดี๋ยวไล่ตัวให้หมดแล้วตอนนั้นกูก็ไล่เกือบตาย
หมดจากตรงนู้นมาอยู่ตรงนี้
พอไล่แม่งเข้าไปในถุง
ฮะป๋า หมดจากตรงนู้นมาอยู่ตรงนี้
พอไล่ผมบอกไล่ออกให้หมดนะไล่ออกจากหัวให้หมดไม่อยู่ในถุงหมด
ฝั่งนี้มองไม่สวยแล้วกัน มันไม่เหลือง
เหลือไงมันตัวเต็ม
ยอดเลยอ่ะตับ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 เข้ามือกูเลย
ไม่ใส่ถุงมือยางมาเลย
เข้าไปต่ออะไรตรงนี้ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ
สองเปิดลิโพ
หัวน้ำ
อ่ะสวยชูนะจานโชว์ ฮะ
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 ได้อยู่นะ สวย
แต่หลังสวยจริงว่ะหลังเนี้ยเนาะ เหลืองโจ๊ะเลย แต่พึ่งหลังนี้อ่อนกว่าพานเยอะนะ
ต้องให้ นี่ครับตัดให้เห็นทุกขั้นตอนนะการตีผึ้งนะ บางทีน้องใหม่นะครับไม่เคยตีไม่เคยตัดนะครับ อันนี้ตัดให้เห็นเลย ทุกเขาเรียกว่าอะไรนะ
ทุกขั้นตอน
ทุ กขั้นตอนนะครับ ตัดตัวอ่อนนะบางคนตัดเละนะ ของผมตัดไม่มีเละนะครับ นี่ นี่ครับตัวอ่อนตัด ผมตัดตัวอ่อนไม่ต้องกลัวครับ ลูกค้าได้สวยๆแน่นอน เกือบไปแล้วเนี่ย
มันลื่นมันลื่น
ลื่นนะครับ
มอเตอร์ไซค์วิ่งมาต้นไม้ได้ฝา
นี่ครับ อ่อนๆนะครับวันนี้เหลืองสวยๆ
แอ อยู่เนี่ย ยอดมันอ่ะ
เอาไม่เหลือครับ
อือหือ
โอเคได้แล้ว
โรยนะครับโรยแล้ว